สดีพรวิดอสวัสดีเอฟสีุ่กคนทุกคนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะตั้งจใจที่มาแต่เที่ยวแล้วพี่นอ้องเอิมาแต่พอดีแม่มเจ็บไปไปไัทขึ้นรถนะไปฝากน่ะเนาะแต่ก็หาไปหาหนงปลาแวะไปหาหนงปลาข้าวหนึง่งเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์พี่น้อง คอมเมนตะ์หนึ่งเนาะที่เมย์ไซป่านอยากมาตอบคําถามนะเป็นเมยนเป็นคําถามหรอมันเป็นคาําเบาเนาะพี่นะ้องคําที่แบบว่าก็ทุกคนกนะ็อาจสงสัยเนาะอาจสงสัยอย่างที่เราคอมเนะมนต์มานี่ยอะไรเนาะเอฟซีคอมเมนต์มาตอบคำถามขอที่หนึ่งก็คือเอ้ยมี FC บริษ oh. ัทาะพี gäller, climate, akter, ่น้องเดืองมอเตอร์ไซค์เนาะแม่สายปานก็ขอโทษขอให้เด้อถ่าว่าแม่สายปานเฮ็ดบ่ถบุบ่ต้องเนาะขับรถในเมืองไทยเนาะแม่สายปานก็คิดว่าขับในซอยซื่อๆอย่างเนาะพี่น้องในก๋ไก่เนาะบ่ได้ไปไซประมาณจำเที่เ็นกับ่ฮอดหาลอยเมตรดอกพี่น้องขับมาแต่ว่ามันกะบพี่นาะเขาบ่ริษัทอ่ากันนอกไอ้ยังษ์นะ นะั่นแหละเนาะขอโทษขออภัยเพราแม่พี่น้องเนะี่ยขอบคุณหลายๆเนาะงที่คอมเมนต์ที่เรียนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องก็ไม่ใช่ป้านกันพี่เฮนนั่นแหละไ,ไม่ใช่ป้านกับไอคนแบบว่านิสัยแบบเบาบุ๋มหวนเนาะพี่น้องเป็นรักกับขึ้นนิสัยเบาบุ๋มหวนเป็นคนแบบ บ่คอยบอกใจอ่อนนอกเป็นน้องผี่น no. okay. ้องขนาดบาบายคุณย yeah. mm ังบายบายแข็งแข็งจะสิกลับมาเบิ่งนคิดตัวเองฮะามันคืนเป็นจะสร้างแต่ว่าได้พี่น้องบางเถียงก่อยมาเบิ่งนคิดตัวเองของมันซึ่งว่าเป็นจะสร้างตัวเองขนาดแบบกระยักปัาวน้องผี่น้องอันใดที่มันเหมาะสมควรบ่เหมาะสมเหมาะกระยักปัาวย่างปูงขนาดอยากว่าปูงให้มันให้ตัวเองดีขึ้นก็ดีแหละ บพื่เพื่อภครนอกให้เพื่อตัวเองเขาเองเนี่แหละเขามองเห็นจุดบดีของตัวเองค่ะนะเขาก็อยากปับกะขอโทษขอใครน้อพี่น้องแล้วกคมม็คอมเมนต์นาะพี่น้องคอมเมนต์พันว่าสงสัยตั้งใจขึ้นมาหาพ่อสายป่านแน่ๆนแต่พอดีพ่อไม่อยู่อะไร พ่อมีอยู่ชะง,งนันอะไรประมาณนี้แหละพี่น,อออนอ้องใส่อ่านโบ้ความจำสั่นนะพี่นอ้องอะไรก็ไม่รเดี๋ยวสิอ่านใหม่แบบอ่ะอ่านได้แล้วพี่นอ้องคอมเมนต์เพื่อนว่าน่าจะตั้งใจขึ้นมาหาพ่อเชนแน่ๆแต่ดันพ่อเชนไปอยู่ที่อื่นก่อนมันเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า เดี๋ยวฉิมาตอบพี่น้องให้มันละเอียดน้อพี่น้องเลยก่ะสีตอบพี่มันชัดเจนตอบตอบในคลิปนี้ให้มันจบน้องพี่น้องบางคนกะว่าเห้านะ่ะต่างใจมะฮะพอของสายปานเนะาะอดีตเอ้ยอดีตแฝเน้องพี่น้องก็คือเหตุผลที่มาเน้องพี่น้องอะบอกเหตุผลที่มาเลย คอยเนะี่ยตั้งใจมาแต่ดุเนีน่ยเนาะมาอยากมาไทายอยากมาหา,า,า,หาเจอยากมาหาหม่งเฮ็ดงานเก่าอยากมาหาคนที่เคยหูจักอยากอยากมาแบบนี้ค่ะแต่ดุเนนะี่ยเนาะพี่น้องแต่ดนนะี่ยแต่กลบ่ได้ตั้งใจสิขึ้นมาหา พอของใจตานพอ่อหมิดนะพี่นองมิดเดียวกับโบมี่นะโบมีพอมิดโบมี่พอ่อดีโดดแดดพี่น้องโบมี่ความตั้งใจที่เสียดแบบั้นหนึ่งมันได้โอกาสโอกาสย่างโอกาสดำหน้าแลดวแ้วก็อ้อยกัมาเหตุด,ดังพอดี แต่ข่อยกับพ่อเดมหาอื่ยเนาะคือที่เห็นก็คือมันเหมาะสมนะมันเหมาะสมสําหรับข่อยที่ข่อยอยากข่อยที่ที่ทข่อยสิมาอะไรข่อยก็เลยอยากมากแต่ก็นหน้ากันแล้วนาองพี่้องกลับไปกับสาบานกับสิบเปิดเทียนพอดีีเอองานอะไรสำหรับ พ่อของสายป่านน่ะข่อโบด้ติตต่อนพี่นดองบ์ไดเให้ติตต่ออีกเนาะไดเให้ติดต่อหาลูกเหตุผลยังเหตุผลยังคือโบเ้ติตต่อเหตุผลคือเขาโบด้สรงเสียลูกเข้าเขาโบด้ทรงเสียเดี่ยงดูตามหนาที่ ของพอ่ออ่ะเข้าบริษัทหนาที่พี่น้องพี่น้องอยากว่าเมสซี่ปานส่วนบดีษัจะได้กระตามนาะพี่น้องเออกิจกันลูกเต่านั่นนี่สำหรับเมสซี่ปานนะคันมีโอกาสเมสซีปานกระหายุ้ยห้เบานาองพี่น้องบริตัดขาดขนาดนั้นบริษัแบบขนาดนั้นนะแต่นะ่เวลาหนีเข้าเข้าบริากให้ติดต่อเพราะว่าเพิ่นบริเหตหนาที่นั่น บรดเฮดหนาทีพ่อกับลูกเหาอ่ะนะมีแต่เห้าเฮดหนาที่เราหนันเองฮะเขาก็เลยบุอยากให้ติดต่อเงินบได้ฝากพอดีเนาะขาเขาสีอ่างว่าเออกต่เขาเนี่ยบุญอยติดต่อกันกับบรยากาศขาเขาอยากให้เขามีโอกาสให้ตังน้เนาะเขาฝากไปทางญาก็ไไ้เพราะว่าเมสใส่ปั่นติดต่อญาตลอดเนาะติดต่อโทรหา อาจจะบ่ได้บ่อยแต่ว่ากระโทงฮาได้ตลอดนั่นแหละติดต่อยาติดต่ออาได้ปกติเนะาะพี่น้องคือแต่ก่อนน,ะนะั่นแหละบ่ได้มียังเนาะจะยังเป็นคือเก่าแต่ว่าสําหรับพอแม่ซายปานเจ้าบให้ติดต่ตอในช่วงนี้แต่ว่าถ้าใช้ปานใหญ่แม่ซายปานให้มีเฟสว่าจะต่อเมสายปานโมหามเนาะบอดด้หามบอดด้คิดกันบอดบอดี้โมหามเลยเดี๋ยวแต่ใจรู้เนาะ ลูกอยากว่าจะได้กระแนบแต่เนาะแต่ห้าสิบบอกความจริงกระูกคือเมื่อว่าภัยเหตุน่ที่กระูกแค่นั้นเองเนาะข่้นบืเหตุก็คือตามที่เห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องถ้าเขาอยากฝากกบฏญาเนาะพี่น้องที่ต่อข้างญาก็ได้ฝากให้ข้างญาให้ญาอ้นมาให้ก็ได้เนาะถ้าเขาอยากเห็นหน้าที่เนาะพี่น้องเท่ากับเห็นหน้าที่คือกันเนาะ เขากับตองให้ดูโทรหาคุยน้องพี่น้องแต่ว่าเพิ่อโมดหเหตุนาทีจังสันอาณาพี่น้องแต่เข้ากับความจริงเข้ากับแขกเข้ากับหูซึกว่าบุญอยากให้บุญอยากให้เอินพ่อบุญแหละอาต,ตรงๆนี่แหละน้องพี่น้องใครอยากว่าจังไรก็ว่าเนาะแต่ความหูซึกของแม่ใส่ป่านนะมันเป็นแต่สี่เนาะหนาตอนนี้นะเพิน่นอโมโหชงเสียนะเพิ่นบโมโหเหตุนาทีหนะ แค่นั้นหละแต่ก็ยังเป็นพ่อคือเก่าเนี่ยได้เน่าแบาพ่อเนาะแต่ใจเห่านะเออต่วันจังไลก็คือพ่อเนี่ยน้องพี่น้องจะได้กับพอลูายเดือดเดียวกันคือเก่าตัดกันบ่ขาดอกพี่น้องใหญ่ยยไปแลยถึงเวลาสมควรอันดีงามเออแบบเขาอยากติดตอเดือบลูอยากตดตอ,อยังเขากับหนเนหรอไอตีตออยู่แล้วะ บริกิจกันแบบนาตอนนี้เข้าเรียงเองเข้าเบิง้งเข้าเองนะเขา,าก็เลยแบบเออเนอั่นแหละน้องพี่น้องผู้ใดอยากดูได้ชีว่าจังไรพี่น้องสำหรับข่อยเนาะแต่กาที่เข้าเลิกกันน,น้องพี่น้องเท่าบรินี่กับนี่เอฟซีเข้าเม็ดวะต้นมน้ำหน้านู่นนี่นัน่น เติมหน้าหน้านั่นแหละกบข่มขีข่มเพลงเขาส,าสันสิเนาะพี่น้องเขาก็ไปอยู่บุกเป็นยัางนาะพี่น้องข่นิสัยบุดีกระย่างข่เนาะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นอดีตไปได้นาะคันพี่น้องสิคอมเมนต์ว่าหา้าแนวน,าน,าน,นั้นแนวนี่กะกะล่องอาจจะไงดีอะ กับโอยากให้คอมเมนต์อะนะมันเป็นอดีตไปแล้วเนาะดาวโบยากให้มาแม่แกันนะเพราะว่าต่างคนกับคนใช้ปันเพื่อนกระเริ่มต้นใหม่เลยหรอนะโอยากเอาอาดีตมามาแสกันนะมาเหว่าให้กันเนี่ยนะแนนี่นะแมนยูเข้าบอดีเนาะพี่น้องเข้าบอดี้เขาก็ต้องไปเนาะพี่น้องเป็นธรรมดา บ่โหบ่ดีด้อบ่ดีแหละแต่ว่าคนเฮามันอยู่น้ากันบ่ได้เนาะพี่น้องมันมันโมเขากันอ่ะเข้ากับยินดีเนาะพี่น้องก็คือยินดีอะ่ะเขาได้ดีเฮากันให้ดีใจเนาะพี่น้องเขาไปในทางที่ดีมีความสุข,ขเขาก็เฮงดีใจเฮาะะบ่ได้อาจจะว่าจะว่ามากก้าวตัวอืมอืมเฮาบ่ได้แบบว่าไม่ทะเลที่เป็นนั่งนี่เออเฮาบ่ได้แบบ ผมซึงกงว่าเอ้ยพีทกูนกับกับพีอยู่เฮาอ่ะนะกับพีทยู่แต่ว่าเขาพอดีอยู่น้ำเขามันดีกว่านะพี่น้องมันดีกว่าเออแบบต่างคนต่างไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะมันก็เออนั่นแหละมันเลมีอยางนะเนาะพี่น้องนะตอนนี้มันบ่มมี่แค่แงองกั กบอยากให้คอมเมนต์อ่นเนี่ยน้องพี่น้องจริงๆกิงกบวยกักแหงโมเมนนะมัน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 เป็นอดีตเนาะเขากับกบอยากให้มันมีโมเมนต์แบบแนว่ยหนาแน่นนะเนี่ยกาอยากเบาในคลิปนี้ให้มันจบกขนะพี่น้องกบอยากใหงมากจริงๆอ่ะก็อยากแหงอนาคตจีบแบบว่าหู่จักกันเป็นคนที่หักแหงกันดีกว่าเนาะพี่น้อง แบบว่าโบโตมี่ที like. ่ทีน้ากันแนี่นะแนว่นี่ค่ะนะแต่วันน่ะช่วงนี้เขาแคร์บริเวณหน้าที่น้องพี่น้องเท่ากับโบเปญยังน้องพี่น้องแค่บโบยักษ์แห้ติดต่อแต่ว่าก็บโบเดมีอี่ยังโบเดคิดอียังน้องพี่น้องโบเดมีความแบบโกรธเถียรยังจักรมิดเน้องโบมี่น้องพี่น้องแค่เออกิบโมโหเสียที่บายจังไรค่ะพี่น้อง โอ้โหจะอธิบายจากไหนตาเหตุผลนนะ่ะมันบรดยมีส่วนนัดข้อมิดเนาะทีขึ้นหน้านี่าแหละลูกพี่เนาะไปไปทางทีเข้ากันยังยินดีเนาะพี่เนาะยินดีน่ะบรดเลยยังเนาะพี่เนาะด้จากาเอฟซีบอกว่าพาลูกมาลำบากเนาะพี่เนาะ เด็กตัวแค่นี้พามาลําบากามากกระถ่ายกะสีกรบ,บาดไปซ่าหนัหน,นี่เนาะสำหรับข่อยนะมันโมเลยลำบากขนาดนั้นพี่น้องมันหูซึกว่าเออกะกะลำบากไม่อีกแบบหนึ่งอยู่กะถ่ายอยู่แต่เฮือนมันกะโมเลยประสบการณ์นะน้องเพีองเด็กหน่อยโตแค่นี้บ่หูดอก ความทุกข์ความสุขเป็นแนวดหยเข้ากับอาซีหูของเขาเนี่ยเนาะพี่น้องเข้ากับพยายามให้ดูเงียนหูความถูก้ดยตัวเองเนาะพี่น้องพยายามอดทนอ่ะขันตอนแดดข้ารูกไปขี่โดดบี้ไปขี่โดดจากแดดหนอนกะยักให้มีความอดทษเน,น่ยเนาะเป็นนกเพราะว่า ชีวิตใหญ่ขึ้นมากนะเข้าบริเตียงดูดูไก่ตลอดชีวิตได้พี่น้องสุดท้ายเขาก็ต้องเดียงดูตัวเองต้องเบิ่งตัวเองน่ะเนาะพี่น้องต้องเนี่ยตัวเองให้มันกุ้มน่ะเข้าเข้ากับเบิ่งในจำที่เข้าเบิ่งในนหเนาะเข้ากับตามมา มานีกัสีด้ประสบการณ์บอรหรือว่าลูกสีจักยังบอเข้ากับบนแนใจหรอกน้ะงพี่น้องว่านสีดาําำไรแต่เขากะอยากผ้าลูกมาเปิดหูเปิดตาอยากบ้าเทียนหูปรับปรุงเข่ากับสังคมเนาะอันใดถี่บ่ถือบ่อขวาอาจะสีนะ้เขากากถึงอาจจะยังเหตุบ่ด้ตอนนี้แต่ว่าเทานาเหตุใดก็มีจะสีนะ ะมันกะแวบวะ่าเปิดการใส่ชีวิตคนเดียวล่องอยู่แบบว่าสองคนเมดูเบิงเดี๋ยสินะทีอยู่หลอดบอเออมันมันกะอธิบายบบถือคือกันนะแต่แต่ความหมึกซึกขขนะ่ข้องเฮาน่ะเข้าหมึกซึกว่า บมได้ลำบากขนาดนั้นน้ตพี่นนองบมได้รูซึกว่าอดกินอดอยากขนาดนั้นเพราะว่ายังเมืองไทยเน้ตพี่หนองประเทศไทยเป็นประเทศที่สะดวกส,วกสบายลายยากเน้ตพี่หนอกลายแห่งเนาะเป็นยังจึงตัดสินใจพาดูกมากะนย้อนท่าเห็นว่าประเทศไทยมันสะดวกขนนทุนทางการเดินทางคนไทยกะ คนมีน้ำใจเป็นส่วนลายเนาะพี่น้องเวลาโบจัางหันจางหนีเข้าภาสิค่อยบอกเวลา,าเห็นเล็กหน่อยบางเทือจะใั่ซีฟเพนกะแบบเพ่นกะใจดีนะอันนั้นเนาะพี่น้องแปลว,ว่าคนนี้ใจดีเป็นส่วนลายเชื่อ้ายเหลอแหละเนาะตามที่เมสไซบันเจอมาเนาะรูซื้อว่าปลอดภัยเน,ะนาะแม่ผี่นะปลอดภัยการเดินทางปลอดภัยการเป็นอยู่ เวลาอยากเข้าหน้ำก็ง่ายอยากกินข้าวก็ง่ายของกินโมยต์น้องผีน้องเมืองไทยคนท่าลดตั้งนี่ใชใจข้อพ้นเนาะนั่นแหละแม่ใช้ปั่นก็เลยหูซึกว่ะมาเลยลำบากขนาดนั้นเนาะมาเลยลำบากจนแบบว่าน่ะมันก็บหูซึกว่ามันเป็นประสบการณ์เนาะมันเป็น ข้มูลชืที่แบบว่าวเทาตรงพัดอย่างอ่ะประมาณเด้องาตรงพัดเดินฮัดใส่ชีวิตกับปู่พ้นฮัดการบาจาอันไดที่เาวบ่าว่าสมควรเท่ากับปรับปรุงเนาะคนทีตีเฮ้านะ่ละคือเป็นคนทีมาสี่ว่าเฮ้าตรงปรับว่าเฮ้าตรงเหตุเห็นม,มัน พัฒนาขึ้นนะคือตอนเช้าจอาบน้ใช้ยาขเน่น่ยขี่นค่เาวหาอาบน้เอออานเ้คือมาอยู่นี่กะคนห้องเชาวกไลนมิโนมิห้องข้างห่างกะมีแต่เล็กน้อยเนมิโนองห้องอยู่ข้างหางกะมีแต่คนแบบโบดา บได้ย,ยิ่งใช่กันนะไปไปเห็นไพ่เดียวเห็นผู้ใดเขาก็จะกันยิมใส่นะพี่น้องกยิบใส่หัวหลอดใส่มันก็เป็นความสบายใจนะพี่น้องใส่แล<ห>้วเาะโดยโดยมันก็เป็นความที่แบบเข้าเออเขา้ากะมากเขาก้ากะมากเขาก้ากะแบบผ้าลูกมากแล้วเขาะว่าควกมซื้อเขาเขาเขาหูซื้อว่ามาหนีมันปลอดไัยเออแค่นั้นเนี่ย ันกลอดภัสสำหรับเฮาเออนั่นแหละเหตุผลที่ตัินใจอยากมาคันโบหูซึกว่ามันปลอดภัยแม่สายปั่นก็คือสิสีโบอยากผ้าลูกมาเราต้องพี่นอ้องตามเที่ยาเห็นเมืองไทยกับความจเจริญเน้องพี่นอ้องความสะดวกสบายมันก็ลายลายแห้งเนาะกันนั่นแหละเน้องพี่นอ้องโบหูว่า เมียชาปานบอกถึงเรื่อพิษด้วยว่าเนี่ยได้กะขอโทษเนาะคันว่าไปเก่ากายพอใส่ปานหรือว่าไปอ่ากระทบให้บุดีด้วยว่าเนี่ยได้กะเมียชาปานขอโทษเออเนาะขอโทษท,ทุกคนนั่นแหละด้วยใจนาะพี่น้องแบบว่าเขาเป็นจัเสีอะ บ่เดะหมูซึกขนาดนั้นเท่าบริษัทหมูซึกวางบดีษัทก็ไพ่อย่านะเขามีแจ็คควอฟนี่แหละคือเเป็นนี่แหละคือการไทชิปบางเท่ีเขาก็บพิดกระถือแน่เนาะพี่นะ้องบางเท่กีก็นั่นแหละนี่คลิปจะได้ตัวจริงก็คือจังสั่นแหละเจ้าพี่น้องขายขายจังสั่นแหละแม่ใส่บ้านกันแ,แบบนั่นแหละ พยายามปรับปรุงน,น้องผี้องในตัวจริงก็ต้องพยายามปรับปรุงที่กันเมื่อวีแม่แม่ใช้ไปก็บ,บอกว่วนหลายอย่างทำเบาความจาคือมุขีเป็นตาซากน้องผีหลงทำเบาตกองพยายามน้องผีหลงพยายามต้องพยายามต้องพยายามให้มันลายลายกว่านีนะ้อ่อนน้องทำตนได้กว่านี้นั่นแหละ บอกควาจ่าปะพี่น้องคันว่าคิดถือยังก็ขอโทษเด้อเนาะขอโทษหลายๆเนาะขอโทษถต่ว่าบอดถือใก่ไผ่ยังก็ขอโทษขอไผ่เด้ออยพี่น้องขอโทษทุกคนเนาะขอโทษอันนั้นอ่ะท่านเป็นบอดีย่างเนาะ แม่ชายปานหมอสมขวัญยางหนันนี่ฮะแหละป่ะพี่น้องกะบสีเบลใจคลิปนี้เป็นขังสุดท้ายเนาะพี่น้องเดือกพอชายปานเนาะกับสีว่างวะพี่น้องสีขาวใจเนาะแล้วก็บสีบอกเอ้ยเชิงอีกนะแต่อยากให้เอ้ยเชิงในทางที่ดีๆเนาะพี่น้องขั้นว่า เขาเฮตุดีแนว่นะเนี่นี่นนกะสมขวดนาะพี่น้องทางในที่มันบอดี้นะกะผ่านไปนซะนะพี่น้องเดิมใหม่เดิมใหม่โมเม,มนต์เดิมกันใหม่ได้พี่น้องแบบเริ่มแบบว่าเบาในทางที่ดีใหม่นะเออถ้าเขาเหตุนานะทีเข้ากับบอดี้กีดกันเนาะพี่น้องบอดี้กิจการยังเหมือนกับบอดี้บอด,ด,อบอด,บอดี้มีเทคโนโลยยัง จากน้องเหนียวนั่นแหละแม่ไม่ยังบ<ะ>้เจอกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบายก็ถา,ถาดุ่นมาแม่ใส่ปานสิไปใส่แหน่ไม่นี่ยบ๊ายบายกันยังอ่ะบายบายใส่ปานใส่ปานยังบ๊ายบายอ่อนอ่อนก็บแม่อ่ะหัดร้องท่าก็เจอแลด้วยอยู่นิสายปานกะบบได้ไสโดสงเก่ายังเนาะพี่น้องเฮ้ฮาปาฏิคือเก่าอยู่กับแม่ แต่อยู่ห้องนี่ก็เย็นเนาะสะดวกสบายอีกเจมเิ่นกะเหอยู่ฟรีเนาะพี่น้องเจมเิ่นใจดีน้ำได้ยาดยางนะเรื่องเป๋าเรื่องเจมน้ำนีนได้อย่างแห้งเนาะพี่น้องคนไหนที่พักที่อยู่อาศัยบางเถอก็เบ็นข่าวแมงน้ำเห็นคลิปอีกแต่กระเพาไปที่เห็นแต่ละนาะพี่น้องเจเพิ่กกระเพาไปไหนไปนี่อันใดที่แบบให้เทาได้คลิปเพิ่นกะสนับสนุนเถอะนะพี่น้อง เจพันกระหักกระเพกเนาะก็ขอบคุณเจเนาะขอบคุณทุกคนนะั่นแหละเนาะเจแล้วก็ทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เอฟซีสุขทุกคนเนาะพี่น้องแม่สายบานกน็ขอบคุณได้เลยเนาะขอบคุณที่หักที่เอ็นดูที่แบบเมตตาเอ็นดูขนาดเนาะพี่น้องขอบคุณได้เล,ย,นะลยที่เมตตาสายบานหากักเอ็นดูสายบานนะ่ะเด็ดเป็นรักเนาะคุณได้เลย ๊ายบายดีดีบ๊ายบาย